ตัวนี้เป็นขนาด หกร้อย แอมป์นะคะ มาใหม่เลยนะคะ เป็นแบบสองหน้าจอ สาม ปุ่มปรับนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเอาไว้ปรับความแรงไฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับนะคะ ให้ไฟเสถียรนะคะ ปรับให้เท่ากันทั้งสองหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเอาไว้ปรับความแรงนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเชื่อมเหล็กบางนะคะ เราไม่ต้องปรับนะคะ ปล่อยไป แต่ถ้าสมมุติเราจะเชื่อมนะคะ ขนาด สี่ มิลนะคะ เราปรับให้มาสุดนี้นะคะ นี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมสายเชื่อมนะคะ ยาวถึง สิบ เมตรนะคะ หัวนะคะเป็นเซรามิกอย่างดีนะคะ พร้อมกับสายดินนะคะ ยาว สี่ เมตรนะคะ มีถุงมือให้นะคะ มีแปรงเคาะนะคะ แล้วก็มีหน้ากากให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ ตัดอัตโนมัติด้วยนะคะ ถ้าสมมุติ อ่ามีเบรกเกอร์น่ะ เบรกเกอร์นะคะ เบรกเกอร์ด้านหลังนะคะ ตัดอัตโนมัตินะคะ ถ้าไฟตกนะคะ แถมตัวนี้สำรองไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ประมาณ สี่ วิ ห้า วินะคะ เครื่องก็จะดับเองนะคะ สำรองไฟนะคะ นะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวเชื่อม สี่ มิลนะครับ กับตู้ เอ พี Welding ทดสอบกับสายยาว สิบ อาร์ สิบห้า เมตรนะฮะ เดี๋ยวถ่ายสายให้ดู ยาวถึงคนเชื่อมนะครับ ลวดที่ใช้จะเป็นยาวาต้าขนาด สี่ มิลนะครับ ลวดตัวนี้จะเป็น สี่ มิลจริงๆนะครับ เส้นใหญ่ เดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเราจะเวอร์เนียนะครับ วัดให้ดูตรงท้ายลวดว่าเป็น สี่ มิลป่ะนะครับ ไม่ใช่ สามจุดสอง แล้วมาบอกว่า สี่ มิล นะครับ สายไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ไม่มี drop เลยครับ ลากสุดขอบเหล็กเลยครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ว่าใช้ สี่ มิลจริงๆ ไม่ได้แหกตานะครับ วัดจากก้นลวดนะครับผม สามจุดเก้าเก้า นะครับ อ่า สี่ มิลแล้วนะครับผม ใช้ สี่ มิลจริงๆนะครับ เดี๋ยวดูรอยเชื่อมครับ นะครับผม สวยงามเลยครับ